จะชวนพี่ๆ ทุกคนมาทำเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิครับ กินคู่กับปลาทูตัวใหญ่ๆ เลย เป็นเมนูโปรดของผมเลย คุณแม่ทำให้ทานตั้งแต่เด็กๆ ผมชอบมากๆ ครับ เห็นแล้วน้ำลายสอเลย รีบไปทำกันดีกว่า นี่ครับ ปลาทูตัวใหญ่มากๆ นำลงไปทอดก่อนเลยครับ ตัวใหญ่จริงๆ นะครับ ค่อยๆ ทอดใช้ไฟกลาง นี่ กลิ่นหอมมาก ทอดแป๊บเดียวนะครับ ก็สุกแล้ว นี่ไง สีเหลืองสวยเลย โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ เลยครับ พักใส่จานไว้ก่อน แล้วก็มาหั่นมะนาวเตรียมไว้ ใช้หนึ่งลูก มาตำน้ำพริกกันครับ ใช้พริกขี้หนูสวน กระเทียม กะปิครับ หรือภาษาใต้เรียกว่าเคย แล้วก็น้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็ตำให้เข้ากันเลยครับ พอตำละเอียดได้ที่แล้ว บีบมะนาวลงไปได้เลยครับ ใช้หนึ่งลูกที่เราหั่นไว้ นี่ เห็นเท่านี้ก็น่ากินแล้วนะครับ คนให้เข้ากันเลย ทีนี้ก็ลองมาชิมรสชาติกันสักหน่อย ได้แล้วครับ ได้แล้ว จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยของเราได้เลยนะครับ นี่ น่าทานมากๆ เลย กลิ่นหอม จะว่าไปก็ไม่ได้ทำน้ำพริกกะปิมานานมากแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาแบ่งตักใส่ถ้วยเล็กๆ ไว้หน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกับข้าวนะครับ แล้วก็มาแกะปลาทูกันต่อครับ ดูครับ ปลาทูนี่ตัวใหญ่มาก ผมก็จะแกะครีบบนครีบล่างออกก่อนนะครับ แบ่งเป็นครึ่ง จะใช้เนื้อปลาทูแค่ครึ่งเดียวนะครับ นำไปผัดกับข้าว นี่ฮะ ฉีกเป็นชิ้นๆ เลย เนื้อเยอะมากๆ มาผัดข้าวกันครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วใส่ข้าวลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำพริกกะปิที่เราแบ่งไว้ ผัดให้เข้ากันได้เลยครับ โอ้โห กลิ่นนี่หอมมากๆ ตามด้วยเนื้อปลาทู เน้นๆ เลย เนื้อเยอะมาก แค่ครึ่งเดียวนะครับ น่ากินไหมล่ะครับ ผัดแป๊บเดียวก็ได้ที่แล้ว เสิร์ฟใส่จานได้เลย กลิ่นนี่หอมจริงๆ ยั่วน้ำลายกันเลยทีเดียวนะครับ ทำง่ายมากๆ เลยนะครับ ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูเนี่ย ส่วนเนื้อปลาทูอีกครึ่งหนึ่งก็เอามาวางเรียงในจานได้เลยครับ ตามด้วยแตงกวา น้ำพริกที่เราแบ่งไว้ก็เอามาราดบนเนื้อปลาได้เลย หิวเลยครับ น้ำลายไหลแล้ว ท้องก็ร้องจ๊อกๆ นี่ครับ น่ากินมากๆ เลย เสร็จเรียบร้อย ได้เวลากินแล้วครับ เนื้อปลาเน้นๆ เลย ข้าวก็ผัดกับน้ำพริกกะปิหอมๆ นี่ครับ เนื้อปลาราดน้ำพริก โอ้โห นี่ ง่ำ เต็มคำเลยครับ โอ้โห อร่อยมากๆ ตามด้วยแตงกวา เข้ากันดีมากๆ เลยครับ สุดๆ ไปเลย ลองทำกันดูนะครับ อร่อย